สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผม ประเด็นแรกครับผมปาดเซวาจังไหนคันบ่ห้องปาดไว้ก่อนครับพี่น้อง ต้องห้องปาดอย่างเดียวครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องผมสิอ่อยฟังว่า คิดดีทำดี ทำด้วยใจบริสุทธิ์เข้าหาด้วยใจบริสุทธิ์ ตั้งใจทุกอย่างเอาความรู้สึกดีๆ ความตั้งใจทั้งใจเข้าหา ทุกอย่างคุณจะเลิศจะปังเองครับพี่น้อง พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับพี่น้องเป็นหยังคือวางสั้น พ่อกานต์ชัยพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับพี่น้องว่าการที่เราเอาหัวใจเข้าหาหลาน้อย ด้วยกายด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทำทุกอย่างด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วคุณจะได้รับการตอบรับกลับมาได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ บารมีหลาน้อยบ่ธรรมดาครับพี่น้องไผบ่เสือผมเสือ ไผสิว่าจังไหนผมบ่ฮู้แต่ผมสิเว้า เพราะผมนั่งเบิงนอนเบิงเบิงทุกอย่างเบิงคลิปมาตั้งใดต่อ ต่อเท่าใดล่ะครับ สุดท้ายก็คือเชื่อเต็มร้อย บ่เชื่อจังไหนพี่น้องลองเบิงเอาติล่ะพ่อกรรชัยแกหมานขนาดนี้ ปังขนาดนี้ เพราะอะไรไปลองคิดดูครับพี่น้องพ่อกรรชัยทำตั้งแต่ทุกอย่างเพื่อหลาน้อย ทุกอย่างด้วยหัวใจบริสุทธิ์ แม้กระทั่งหลากับพ่อกรรชัยกอดกัน ทุกคนไม่เคยว่านะว่า เอ้ยนี่คือผู้ชายนี่คือผู้หญิงไม่ใช่ ทุกคนรู้ว่าพ่อกรรชัยแกหัวใจที่บริสุทธิ์ รักหลาหน่อยตั้งแต่แรกจนหอดเสมอนี้ แกคิดดีทำดีครับพี่น้อง คิดดีทำดีกับหลาน้อย ด้วยกายและใจบริสุทธิ์ สิ่งที่ได้รับครับพี่น้อง ตั้งแต่ไทยมาฮอดลาว ขนมไทยขนมลาวครับพี่น้องเป็นจังได รับเต็มเต็ม เต็มเต็มบ่ธรรมดาครับพี่น้อง นี่คือเห็นแล้วว่าเป็นหยัง เล่าถึงเชื่อและศรัทธาครับพี่น้อง หลายท่านว่า เอ้า พอกรรชัยเราได้ผู้เดียวบ่ลองคิดเอา นางเอกปอมแปมแค่ไปนั่งจดเฉยๆ เอฟ ซี มอบให้หนึ่งหมื่น อันนี้แค่ไปนั่งซื่อๆเด้ หลายท่านว่าเชื่อไหมสิ่งที่ผมพูดมา เจ้าย้อนกลับไปเด้อ ตั้งแต่พ่อกรรชัยทำอะไรมา มีใครบ้างที่โอนมาลัยเข้าหาหลาน้อย เอฟ ซี ผู้ละเล็กผู้ละหน่อยผู้ละเล็กผู้ละหน่อย ให้ด้วยเสน่หาด้วยความบริสุทธิ์ใจตั้งใจจริงมอบให้ สิ่งที่เจ้าเห็นคืออย่างครับพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบก็คือทุกท่านเป็นลูกบ้าน เพราะกันใช้กันเปรียบเทียบก็คือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันก็ธรรมดาล่ะครับพี่น้อง คนที่เขาตั้งต้นบุญ เขาได้รับบารมีได้รับหลาย ส่วนพวกเราครับพี่น้อง ที่ร่วมทำกับพ่อใหญ่บ้านพ่อกำนันเฮานี่ ก็นี่ไงอานิสงส์รับบารมีกันเต็มเลย ผมนั่งเบิ้งไลฟ์สดครับพี่น้องป๊าดนี่แหละครับพี่น้องเขาเรียกร่วมบุญ คนร่วมบุญก็ได้รับอานิสงส์ไปทั่วครับพี่น้อง อานิสงส์จากการที่เราศรัทธา แม้หลายๆท่านไม่ได้ร่วมก็ไม่เป็นไรแต่เราศรัทธา พร้อมที่จะนั่งเชียร์นั่งชมให้กำลังใจ เจ้าก็ได้รับบารมีไปด้วย นี่แหละครับพิสูจน์ให้เห็นแล้ว คนที่เอาหัวใจที่เข้ามา แม้กระทั่ง เอฟ ซี ที่เข้ามารับกันเต็มๆรับกันทั่วประเทศรับกันทั่วโลก เราให้น้อยเราก็ได้รับน้อยธรรมดา เขาให้เยอะเขาได้รับเยอะก็เรื่องธรรมดา แม่นบ่ครับพี่น้อง แต่คือหัวใจทุกคนมาด้วยใจบริสุทธิ์ ผมอ่านเจอครับพี่น้อง หลายๆท่านเหลือเงินร้อยเศร้า หลายๆท่านเหลือเงินสองร้อยอัดไปเป็นไหนต่อชีวิต ความรู้สึกพี่น้องย้อนกลับไป ย้อนกลับไปว่าคนเราถ้าเหลือเงินขนาดสองร้อยบาท เหลือเงินขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พอวันหนึ่งได้รับโชค ความรู้สึกปิติยินดี ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเข้ามาในหัวใจนะ คนเฮาแม้แต่เหลือเงินห้าบาทสิบบาท มือหนึ่งถ้ามีคนมาซอยหยิบห้าสิบบาทให้ร้อยหนึ่งมาให้นี่ สุดๆเลยเด้ผมอ่านพอเอา เหลือเงินสองร้อยแล้วใส่ร้อยคูณร้อยเอาจะคิดเอาเด้อล่ะ คือพลังศรัทธาไง อีกท่านหนึ่งเหลือเงินร้อยเศร้าเราก็ใส่ไปเอา ได้ต่อชีวิตแล้ววะได้ต่อชีวิตไปอีก เพราะหลาน้อย ผมนั่งอ่านเอา ผมก็น้ำตาสิไหลน้ำผมเข้าใจความรู้สึกนะ เพราะว่าผมเคยผ่านจุดนั้น ผ่านจุดคำว่าไม่มีตรงนั้นมา ผมเคยบ่มี เคยไปหาเหรียญอยู่ในหลังตู้หลังยังเพื่อมาซื้อมาม่าต้มกิน ซื้อไข่หน่วยหนึ่งมาต้มกิน ผมเคยผ่านทุกอย่าง ความลำบากผมก็เจอมาหมด ผมก็ไม่แปลกใจทำไมหลาน้อยถึงเข้าใจคนที่ไม่มี หลาน้อยเข้าใจคนที่ไม่มีกินมีใช้ หลาน้อยถึงได้เดินไปทำตรงนั้นเพราะหลาน้อยเคยผ่านมา ผมก็ไม่แปลกใจในวันที่ผมมีเงินเหลือห้าสิบบาทสิบบาทยี่สิบบาท แล้วผมอ่านเจอหลายๆถ้าบ่เชื่อถ้าว่าผมเว้าเว้าบ่แม่นนี่เข้าไปอ่านดูในไลฟ์สดของพ่อกรรชัย บางคนเหลือร้อยเศร้าเหลือเงินสองร้อย พอมันได้ต่อชีวิตมามันเป็นความรู้สึกที่สุดๆนะ สุดๆจริงๆอันนี้ขอเว้าอีหลี แล้วอีกอย่างหนึ่งผมสิเล่าให้ฟังว่าคนที่มาด้วยใจบริสุทธิ์ว่านางเอกบอมแปมก็ดีนางเอกเบียร์ก็ดีแม้กระทั่งเสี่ยนนท์หลายๆท่านที่เข้ามาด้วยใจบริสุทธิ์ รับบารมีกันไปเต็มเลย หลายท่านก็ยังคอมเมนต์ว่าหลาน้อยคือไผคำถามประโยคคำถามนี้แม้กระทั่งผมก็อยู่ในหัวใจตลอด แม้เราไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่เราเชื่อด้วยภาพที่เห็นประจักษ์ตา หลักฐานเชิงประจักษ์เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง พระอาทิตย์ทรงกลด หลายๆท่านบอกว่าเป็นไปได้ยากมากในเวลาสามโมงเช้าสี่โมงเช้า หลาน้อยทำให้เห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้ว แม้กระทั่งอธิษฐานจิตว่าไม่ให้ฝนตกเนี่ย มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงครับพี่น้อง แค่คุณเอาหัวใจที่บริสุทธิ์เข้าหาหลาน้อย คนในวงยิ่งต้องทำคุณมีโอกาสกว่าพวกผมเยอะพวกเราเยอะ เพราะคุณคือทีมงานในวงเดียวกัน เปิดใจครับพี่น้องเดินเข้าหาแล้วคุณจะปัง ดูพยาน หลักฐานที่เกิดขึ้น หลักฐานที่พิสูจน์ทราบโดยเชิงประจักษ์นี่แหละว่าคนที่เขาหัวใจบริสุทธิ์เข้าหาได้รับอานิสงส์อะไรมาบ้าง เสียโน่นไปเบิงที่ละยอดวิว นางเอกปอมแปมไปเบิงยอดวิว แล้วถามว่าคือพอกรรชัยวันหนึ่งยอดวิวเป็นล้านไผสิเฮ็ดได้เอา ว่ามันปล่อยเพลงแล้วพญากันชัยนะ แม่นบอกครับพี่น้อง เขาปล่อยเพลงบาง ค่ายใหญ่ๆยิ่งทำไม่ได้เลยหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว พญาการใช้ถ่ายคลิปนี่คนเบิงเป็นล้านเพราะอะไรไปลองพิจารณาดูตั้งสติค่อยๆพิจารณาดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดจากอะไร ถ่ายคลิปคนเบิงว่ามันขายเพลงหมดแล้วว่ามันปล่อยเพลงดังแม่นบอกครับพี่น้องนี่คือความสุดยอดที่เกิดขึ้นจริงแล้วฝากพิจารณาครับพี่น้องถ้าคุณรู้ว่าตัวเองเข้ามาทำงานเพื่ออะไร แล้วคุณไปพิจารณาดูคนรอบข้างสิ่งที่เขาคิดดีทำดีกับหลานหน่อย ได้อะไรเกิดขึ้นบ้างครับพี่น้อง อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีทุกท่านที่ได้รับบารมีอานิสงส์ของหลาน้อยที่แผ่กระจายไปถึงทุกท่าน แค่ร่วมชมกับพ่อกรรชัยท่านก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้แล้วสุดยอดว่าธรรมดาครับสุดท้ายท้ายสุดละครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับสวัสดีครับ